ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้าจำลองจ้าวัน ป้าระบบตุ๊กตาบ้านย่าสินะ
ฝนตกทั้งทีมีเขาเลย ฝนตก มีแต่เขา
ออกมายังอ่ะ
ไม่รู้ว่าตลกเราไปเรียก
ยานิงเจ้าพาดำมาไกลไปเที่ยวบ่ ไปเที่ยวไหนอ่ะ
รักเราเราพาไปสินะเที่ยวแถวห้าง ภูผาแอกหรือว่าไปแถว
โอ้ยขึ้นไปโลดให้ปากคาบขี้ดินมื่นปะนัน เนาะ อุ้ย
ไปจะสภาพไป
ตลาดตกใครอยากได้หมื่นก็ไปที่นั่นนะครับ
เออใครอยากได้หมื่นก็ไปที่ภูผาแอกนะคะหมื่นแน่นอนค่ะ
สงสัยแถวนี้แหละก็ไปซ้อมรำแถวบ้านแม่ผู้ใหญ่
เออ
ก็ไปแก่งกอก
ไปแกงกอก ไปทำไม
ไปดูน้ำไหลไปดู
เอ้ย
ก็ไปดูแก่งกอกเถอะยาย
โน้นพาเขาไปดูวัดอาจารย์เจลผู้ มันจะงาม
จะไปไม่ไปก็แล้วแต่เราจะอยากจะไปดู
แต่อันที่จริงนะไปใกล้ๆเลาะๆแล่ๆแถวนี้ก็มาโลดแล้วก็มาซ้อมลำ มันฝนตกได้ไปชัยโบแชก
คุณเข็มพรค่ะคุณโอ๊ต
ไม่รู้ใครให้อันนี้โอ้
โอเคครับผม
แหม
ลุงจิมให้เมื่อเช้านี้ก็เลยใส่เลย มันหายใจง่ายกว่าใส่หน้ากาก
แม่นบอก เนี่ยหนูเข้าบ้านไป
ลุงจิมเลย เยอะแยะ
เข้าบ้านไป
ยายลองเขาส่งมาเป็น เยอะมากให้ลุงจิม
ไปขอให้คนนะไปคอยอายขอไป
มันจะหายใจสบาย
ไปเที่ยว เที่ยว อ้วนค่อยใส่อันนี้แล้วพอแล้ว ลุงบอกรู้ไหมว่าค่อยคิดอะไร
หน้ากากดอกไม้
การเรื่องหมวกว่ะ หมวกยังไงบ้าง
ได้บัญชีวัด คุ้มบุญ แล้วจะ
แต่ลงคนสวยเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ นอนหลับไหมเมื่อคืนนี้
หลับสบายเลย
แม่นบอ
เพราะว่าอะไรปล่อยอยู่ดึกแล้วก็ปล่อยให้ง่วงแล้วก็หลับยาว มันเย็นอากาศมันเย็น
อืม
สวัสดีครับกำลังใจให้นะครับช่วยกันตลอดไปนะครับ คุณอุบลนะครับ ใช่ครับ
อยู่ไหน ไปเรียกยายสายสมนออกมาที่ FC บอก
ต้องบอกเสือต้องบอกเสือ
หรือเชื่อ เชื่อ
เสือ เสือยายเรียก
FC บอกว่าไปเรี
ไปเรียกป้าสมระออกมาก่อน
ยกคุณยายสายสมนออกมาหน่อยให้แขกคุยกับลุง โอ้ตึงเนาะ
ป้าอ้วน Channel